หนึ่งสองสาม
สวัสดีอีกรอบนะคะสวัสดีอีกรอบตอนนี้เราก็แห่รอบ รอบศาลาเรียบร้อยแล้วนะคะ
เป็นรอบที่สอง
รอบศาลาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมอบ นะคะปัจจัยไทยทาน
ถวาย
ถวาย
เจ้าอาวาสนะคะพอถวายเสร็จแล้วก็
พระภิกษุสงฆ์เจ้าอาวาสที่นี่นะคะ
จะถวายเพลแล้วก็หยาดน้ำก็ จะนำมาสู่พิธีนะคะ
มารอบนี้นะคะ
ทานที่เราได้มา ช้างของแม่ผ่าน แม่
งานกฐินจบไปแล้วนะคะแต่นี่คือเป็น คือเรานำปัจจัยมาถวายสร้างห้องน้ำอีกรอบหนึ่งนะคะอีกรอบหนึ่ง เราก็มาร่วมตัวร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทีมพ่อหนุ่มเสกนะคะทีมงานพ่อหนุ่มเสกแล้วก็ทีมงานช้างดาวมงคลนะคะแล้วก็พี่บัวบานเรานะคะ เรามา ก็คือแดดฮ้อนแต่ <laughs> แดดฮ้อนนี่เลยเนาะ โอ้ยแต่ก็มีร่มให้ให้ ให้ พ่อพ่อควันช้างเรานะคะได้อยู่ร่มอยู่เนาะ โอ้สง่างามมากค่ะ โอ้ย พูด <laughs> พูดเอาไปฝากไว้ <laughs> นี่ก็นี่ก็คือพระอาจารย์นะคะพระอาจารย์สมาน แต่ว่านามสกุลบ่ฮู้ <laughs> ฮู้แต่ว่าเพิ่นชื่อพระอาจารย์สมาน <laughs> แม่แม่เลิฟก็มาตั้งแต่ แกก่อตั้งศาลาหลังนี้นะคะ ตอนที่กำลังยกเสานะคะห้องน้ำต้องก็มีแล้วนะคะตอนนั้นแม่ไผ่ก็มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะแม่ไผ่เคยมา อยู่ครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนี่นะคะแม่ไผ่มา อะไรคะ น้ำกินก็เขามาบริการเมื่อตะกี้อ่ะ อุ้ยงามเนาะเรียงแถวกัน บ่เป็นหยังค่ะ
เป็นยังค่ะบ่เป็นยังแค่นี้ก็
ง่ายๆแต่ยิ่งใหญ่
ง่ายๆแต่ยิ่งใหญ่
<laughs> ง่ายๆแต่ยิ่งใหญ่ค่ะ เรียบง่ายนะคะ เพราะว่างานกฐินเราก็เสร็จไปแล้วเนาะวางสองสามมือนี่เนาะ
แมนค่ะ
วันนี้เขาก็เอามาถวายเฮ็ดห้องน้ำอีก บุญหลายสายเงา
เพิ่นกินข้าวก่อนแม่นบ่ ฉันเพลงก่อนแม่นบอ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในศาลา
เราไปดูในศาลานะคะศาลา ศาลาอ๋อ โอ้ มาไหว้พระด้วยกันนะคะ ไหว้พระ โอ้แม่เลิฟเข้ามาครั้งนี้แล้วขนลุกเลยค่ะ เข้ามาไหว้พระกราบพระด้วยกันนะคะ แม่ เอฟ ซี เข้ามากราบพระด้วยกันนะคะ แล้วก็จะทำ อาหารจัดอาหารนะคะ ถวายเพล แม่ว่อน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนอันถือให้นางแน่จะเข้า ได้บอ อันสิผ้าแม่พี่ไหว้พระจะเข้าสิผ้าเพันกราบพระจะเข้า
โอ้ค่ะคนละเทียเนาะค่ะ
คนละเทียคนละเทียสิผ้ากราบพระเด้อค่ะ
ครับก็ ขอสวัสดีนะครับต้อนรับคณะช้างนะครับ อ่า
นี่ข้างนี้
เดอะแก๊งนะครับวันนี้ก็มีพลาย
เออ ไหว้พระน้ำกันนะค่ะเด้อไหว้พระน้ำกัน
บัวบานนะครับหมูดาวแล้วก็ทีมงานนะครับแล้วก็ทีมงานช้างพลายนะครับ วันนี้นะครับต้องกราบขออภัยนะครับที่ ในด้านการต้อนรับนะครับพอดีไม่ได้แจ้งชาวบ้านนะครับเพราะว่าเรามาทำแบบ ง่ายๆนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับในการ ที่พ่อแม่พี่น้องนะครับญาติธรรมสายบุญนะครับ
แม่วันกราบไหม แม่ไปกราบให้แล้ว
พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆที่นะครับ
หรือว่ากราบแม่วันจะกราบเหมือนกัน
กลับเหมือนกัน
อ้าวมา
ทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้เสียสละ ทั้งกำลังทรัพย์นะครับกำลังกายกำลังใจ
อ่า
นะครับเพื่อที่จะมาร่วม สมทบนะครับสร้างห้องน้ำนะครับ ถวายให้กับสำนักสงฆ์ป่าหนองพยอมนะครับเพื่อที่จะ ได้ ตั้งวัดนะครับให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็กราบนิมนต์นะครับทางพระครู ใบฎีกานะครับ
ในศาลา
ได้นิมนต์ออกมานะครับเพื่อที่จะ
นะคะ
ให้ น้องช้างนะครับได้ถวายปัจจัย ดึงดึงดึงไปคอยรับ พระอาจารย์
ของของช้างไม่เอาช็อกโกแลต
ให้ทางนายกนะครับ
เอาอีกร้อย
อันนี้คือจุดประสงค์นะครับที่นำเรียนแล้วก็แจ้งนะครับให้กับ
อ้าวไปอีก แจกไปเลยคนช้างแจกไปเลยจ้า
คณะ
แม่ พายพริกกินหรือยัง
ยัง เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เด็กๆก่อน
เป็นยังไงบ้างพายพริก
โอ้ร้อนมาก
ร้อนมาก
ครับผม
อิ่มบุญด้วย
ครับผมสวัสดี
ไอติมไอติมก็อิ่มด้วย
เอฟ ซี ผู้ใจดี
โอ้ เอฟ ซี ผู้ใจดีดูหน้า เอฟ ซี ผู้ใจดี
เป็นสี่ร้อยเอาไว้ใช้สี่ร้อย
เอฟ ซี ผู้ใจดีนี่นะคะ ค่ะ
ไม่สีเอาใครเหลือคนเหลือคนเอาเลย
เราจะถวาย เราจะถวาย
ใช่ค่ะสีเขียวอยู่ที่บัวค่ะ
บัวก็หมอบลงเหมือนกันค่ะ เรา ถวายแล้วค่ะ เราทำพิธีถวายข้างนอกแล้วข้างในเราก็จะไปถวายทำพิธีถวายอยู่ข้างในนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
เดี๋ยวก็จะกล่าวคำถวายอีกทีนึงเนาะอันนี้ก็เป็นพิธี จับไปจับไปแล้ว
จับมาถวาย ก็เป็นพิธีนะคะถวายพ่อลุงเสก
สาธุ
สาธุ สาธุ
นะครับอนุโมทามิ นะครับยังไงก็ กราบขอบพระคุณจริงๆนะครับอ่าถ้าเราจะทำยังไง
แล้วเราก็จะนำ เราก็จะไปถวายข้างใน
ถวายอีก
จ้างกลับบ้านก็ได้ค่ะเพราะว่ามีรถปิกอัพมานำอยู่
จะด้วยดิ
ไม่ยากค่ะมุกคนกลับบ้านก็ได้
ไอ้ที่จะไหนเนาะ นะครับไปกล่าวคำถวาย ที่จะรับศีลเนาะเพื่อที่จะรับพรนะครับรับศีลรับพร นะครับจากนั้นก็ ทุกท่านไอ้ขยับมอเตอร์ไซค์ออกได้ไหมจ๊ะ ท่านใดที่ว่างๆนะครับขยับมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะให้ช้าง ได้ไปอยู่ร่วมด้วยนะครับ มอเตอร์ไซค์อยู่ด้านหลังนะครับช่วยขยับให้หน่อยนะครับ
เตรียมอาหารเพล
ช่วยขยับให้หน่อย สำหรับ คุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับพี่น้ นะครับเชิญด้านในนะครับ
นี่อาหารเพลเรานะคะ
เขาไปจารุก่อนอย่าว่าหลาย จารุก่อน
ของเดอะแก๊งเรารวมมาด้วยนะคะแล้วก็ของ
หามาเนี่ยเขามากันมามาเขามารับศีลรับพรกัน
ของทีมงานพ่อหนุ่มเสกก็เอามารวมกันนะคะ
ไอ้มอไซค์อยู่ด้านหลังไง ผู้ใดว่าเอาออกให้แน่
มารวมกันอยู่ที่นี่เลยนะคะ
อัน เติ้งอยู่ทางไหน หมู่จักแต่เติ้งผู้เดียวแต่อยู่ทางไหนเติ้งอยู่ไหนเติ้ง เฮ้ยครับเฮ้ย
โอ้ย
เชิญเชิญขยับมอเตอร์ไซค์ออกจากข้างหลังไอ้ที่ว่าจ้าถอยเขา
เดี๋ยวแม่เลิฟขออนุญาต จบคลิปวิดีโอเท่านี้นะคะมาร่วมทำบุญด้วยกัน
เออ บ่มีคนรู้จักไหม อันรู้จักอยู่แต่บ่รู้จักซื้อ
มาร่วม รับบุญรับพรด้วยกันนะคะ
รู้จักซื้อผู้เดียวนี่แหละ
แม่แม่ เอฟ ซี
ไปมาหากันอยู่
สาธุ
ฮะ
สาธุ สาธุบุญด้วยกันนะคะเดี๋ยว
มันก็ได้ยกเติม
แม่เลิฟก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ
เออ บัดนี้ไงถอยถอยไปดูก่อน
เจอกันใหม่ที่วิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้
รับถุงรับทองก่อน
ขอกลับคำว่าสวัสดีค่ะสาธุสาธุสาธุไปด้วยกันนะคะ
จะเมียเด้อพี่น้องกินข้าวกินน้ำก่อน กลับมาหอดวัดหอดว่าแล้ว จังสี่ละ